ครับพี่น้องมื้อนี้ทีมงานคนบ่ย่านเมียครับ คนขังเมียไว้ในบ้านครับ นี่ครับ เมนูที่เด็ดเลยครับ หลังจากไปยามลีมากครับพี่น้อง จะเป็นเมนู ก้อยปลาครับ ซึ่ง ขั้นตอนตอนนี้เฮามาถึงขั้นตอนที่เฮาคั่นน้ำข้าวออกแล้วนะครับเฮาบ่ได้เอาตอนที่เฮาฟักเนื้อปลานะครับ นี่ครับ ตอนนี้เฮาคั่น ใส่หมดแดงลงประมาณลองหาห้างนี่แหละครับแล่นหาอยู่สามโคกครับพี่น้อง เพื่อที่สิมาคั่นน้ำข้าวออกนะครับเนาะพี่น้อง
หักไล่
เนี่ยครับคั่นออกมาแล้วก็สิเป็นก้อนคอลอกแคลอยู่แนวนี้แหละครับ เมนูก้อยปลาครับมื้อนี้ ได้อ่านได้อ่านว่าซั่นว่า
คนแซ่บโลด
แซ่บโลดว่าซั่นว่าทีมงานคนบ่ย่านเมีย คนขังเมียไว้ในบ้าน บ่าวโจ้นครด่าน
หลาย หักหลาย
ในส่วนหมองนี้สิเป็นต้มหัวปลาครับพี่น้องต้มหัวปลาครับ ซึ่งเป็นปลาที่เฮา ตัดหัวคั่วขี้มันออกแล้วเฮาเอาแต่เนื้อมันไปก้อยนะครับ ส่วนหัวมันนี่เฮาก็มาต้มซดน้ำนะครับ ซึ่ง เฮาสิเอาความส้มมาจากน้ำที่เฮาคั้นออกจาก ปลาที่เฮาไปคั้นมดแดงนะครับสิเอาน้ำตัวนั้นมาใส่ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องหลังจากเฮาคั้น น้ำข้าวมันออกแล้วนะครับน้ำตัวนี้สิเป็นน้ำส้มครับสิเป็นน้ำข้าวปลาละส้มได้พี่น้องนี่ครับ ส่วนตัวนี้มันก็จะเป็นผุยครับเนื้อปลาสิเป็นผุยพร้อมที่สิทำการปรุงรสชาตินะครับ แต่ว่าเฮาสิเอา น้ำส้มเนี่ยไปใส่หม้อครับ ซึ่งเป็นรสส้มแทนน้ำบักนาวหรือว่าสิเป็น แทน อีหยังที่มันสิมาเป็นรสชาติส้มนี่แหละครับเนี่ยครับเทใส่เลยครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องที่เด็ดเลยครับ นี่ครับ รอให้มัน สุก สดโอ้แซ่บโลดแซ่บโลดครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องหลังจากเฮาคั้นน้ำข้าวออกแล้วเฮาก็สิมา เบิ่งว่ากลางว่าหยังมันยังบ่ครับนะครับ เมนูก้อยปลาครับ โดยเสี่ยโจ้นครด่านนะครับ คนบ่ย่านเมียนะครับขังเมียไว้ในเฮือนครับ กลับบ้านไปดึกๆดื่นๆนะครับ เมียบ่ให้เข้าบ้านนี่ขังเลยครับล็อกเลยว่าซั่นว่า
อืม
แต่ว่าผู้อยู่ข้างในผมได้ครับล็อกบ่แม่นเจ้าของได้ล็อกเขาล็อกข้างในไว้เจ้าของเข้าเฮือนบ่ได้นะครับ นี่แหละครับ ที่มาของเสี่ยโจ้นครด่านคนบ่ย่านเมีย
อย่าจื้อ
เอาอะไรได้กระกอบกระดอยเลย
โอ้มาใกล้ยังกูเกี่ยวนี่
จะได้ส่งมวยเสียดีเดี๋ยว
ไปดีกว่า เกี่ยวนี่
โอ้พอดีสะสิไปเอากบเด้อสะ
แซ่บเนาะ
เอาครับพี่น้องขั้นตอนการปรุงครับ ตอนนี้ก็เริ่มคลุกเคล้าเครื่องปรุงว่าสิเป็นพริกข้าวคั่วเนาะครับบักนาวใส่บ่พี่น้อง
ใส่หมดแล้วคนมา ใส่หมดแล้วใส่หมดแล้วบ่
อืม
ใส่หมดแล้วใส่หมดแล้ว
เอาครับก็จะมี ใส่หมดแล้วเนาะใส่หมดแล้ว
ใส่หมดแล้วเออ
<laughs> นะครับ
ใส่หมดแล้ว
คันแคนอันตันว่ามันสมหัวหาครับพี่น้อง ที่เด็ดแล้วครับมื้อนี้
เรียบร้อย
เสียบรอด
ก้อยปลาปลายฝน คอนๆไปปลายฝนต้นหนาวครับปลาก็สิอยากออก นัวออกมันแหน่จักน้อยล่ะครับช่วงนี้ครับพี่น้อง เอานะครับ อันนี้กำลังเป็นเอาเตรียมผักนะครับ เพื่อที่จะ
วัตถุดิบพี่น้อง
ซอยใส่ก้อยวัตถุดิบนะครับซึ่งเป็น
วัตถุดิบพี่น้องเอ้ย
ขั้นตอนขั้นท้ายๆแล้วครับสำหรับการเฮ็ดก้อยปลา เพื่อที่สิแซ่บโลดแซ่บโลด
มันบ่สุก วัตถุ
ทางหม้อต้มเฮาก็เริ่มได้การแล้วครับ พี่น้องหอมห่วยๆเลยครับนี่ครับ
มีทั้งตัวแฮะ
สุดยอดอีหลีเลยครับ พี่น้อง
ตัวแฮะ เจ็บเจ็บเจ็บแล้ว
กินเตะดังตึงเลยครับ พี่น้องแซ่บโลดแซ่บโลดครับ
ปลัดได้มือเร็วธรรมดาได้
นี่ครับ สุดยอดอีหลีครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้แซ่บหลาย เริ่มใส่เครื่องเคียงแล้วครับ เนี่ยครับ พี่น้อง สุดยอดเลยครับ
เฒ่าแก่เพิ่นก้อยสู่
แซ่บโลดแซ่บโลด
เฒ่าแก่เพิ่นก้อยสู่กินเด้อ แก่
เอาสุดท้ายแล้วครับพี่น้องใส่หอมใส่หยังแล้วครับ
ขายดีขนาดนี้
หอมคือกันครับหอมห่วยๆเลยครับ พี่น้องสุดยอดเลยครับนี่แหละครับ เมนูก้อยปลาครับ อาจสิบ่เป็นเมนูเที่ยงนี้ครับเป็นเมนูบ่ายๆคลอยนะครับ แซ่บโลดแซ่บโลดครับ กับทีมงานของเสี่ยโจ้ นครด่านคนบ่ย่านเมียครับ คนขังเมียไว้ในบ้านครับ แซ่บเลย
บ่คนเนาะ
มามาพี่น้องมา ที่เด็ดขนาดเลยนี่ สุดยอด
โอ้ตัวต้ม
เอาครับพี่น้องสำหรับเมนูก้อยปลามื้อนี้ครับกับต้มหัวปลาครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดนะครับเทิงต้มเทิงก้อยนี่หอมห่วยห่วยเตะดังตึงเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวแล้ว
มามาพี่น้องมาแซ่บมานัวน้ำกันครับ มาครับ